เป็นช่วงนึงที่ต้องระวังให้ดีเลยครับเพราะว่ามิจฉาชีพหลายคนนะเริ่มจะปลอมตัวเป็นสรรพากรแล้วครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่สร้างเสริมประสบการณ์ภาษีครับสำหรับคลิปนี้ครับเราจะมาคุยในประเด็นที่เกิดเป็นเรื่องขึ้นมาอยู่บ่อยๆฮะในช่วงปีที่ผ่านมานั่นคือเรื่องของการที่มีมิจฉาชีพฮะปลอมตัวเป็นสรรพากรครับมันจะเป็นไปได้ยังไงและมันเป็นแบบไหนปกติแล้วเนี่ยสรรพากรทำงานยังไงบ้างเดี๋ยวพี่หนอมมาสรุปให้ฟังในคลิปนี้ครับถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมฝากกดติดตาม TAXBugnoms แล้วไปฟังกันต่อเลยครับอันดับแรกนะครับชวนคุยชวนคิดเรื่องของการทำงานของสรรพากรกันก่อนนะครับโดยปกติต้องบอกแบบนี้นะครับหลายคนเนี่ยมักจะถูกมิจฉาชีพหลอกลวงเริ่มต้นจากการถูกแอด LINE หรือติดต่อกับสรรพากรทาง LINE ใช่ไหมครับเล่าแบบนี้ก่อนเลยครับทุกคนครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยสรรพากรเขาไม่มีนโยบายติดต่อผู้เสียภาษีทาง LINE นะครับ LINE ที่สรรพากรมีเนี่ยจะมีอยู่ LINE เดียวนะครับไม่ใช่ LINE you love love you นะไม่ใช่ฮะ LINE เดียวที่เขามีนะครับก็คือ LINE ที่ชื่อว่า RD Intelligence นะครับ1161 ซึ่งเป็น LINE แอดครับที่เขาไว้ใช้เพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆแล้วก็ประกาศประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของการเสียภาษีแต่ไม่ได้รับติดต่อหรือพูดคุยสอบถามทาง LINE เอาจริงโดยปกติทั่วไปนะครับใครที่มีการติดต่อกับสรรพากรอยู่แล้วก็จะรู้ว่าสรรพากรเนี่ยเขาไม่ได้มีนโยบายติดต่อผู้เสียภาษีทาง LINE เลยเขามักจะมีนโยบายติดต่อเต็มที่ครับว่าโทรมาหาแต่เดี๋ยวนี้โทรมาหาก็เป็นมิจฉาชีพอีกใช่ไหมครับหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยเมื่อกี้โดนเรื่อง LINE ไม่พอโดนเรื่องโทรมาด้วยเรื่องที่โทรมาครับพี่หนอมจะแนะนำแบบนี้คือปกติถ้าเกิดเขาโทรมาเนี่ยมันต้องมีเรื่องหรือมีอะไรสอบถามแต่ประเด็นที่เขาโทรมาจะไม่ใช่เรื่องของการติดตามทวงถามการเก็บภาษีหรือให้ชำระภาษีน้อยมากๆนะครับถ้าเขายังไม่เคยประเมินคุณเลยไม่เคยมีหนังสือแจ้งให้เสียภาษีมาจะไม่มีสรรพากรคนไหนโทรมาหาคุณแล้วบอกว่าช่วยไปจ่ายภาษีหน่อยนะแอด LINE แล้วมาจ่ายภาษีหรือโอนเงินเข้าบัญชีนี้นะเพื่อจ่ายภาษีให้ถูกต้องไม่มีครับเพราะระบบการชำระเงินแล้วก็ระบบการติดต่อของสรรพากรเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นดังนั้นในประเด็นตรงนี้ก่อนครับอันดับแรกนะครับจำไว้ง่ายๆเลยครับไม่มีสรรพากรทาง LINE ครับไม่มีเลยฮะชู้ทาง LINE อาจจะมีแต่สรรพากรติดต่อทาง LINE ไม่มีแน่ส่วนสรรพากรโทรมาอาจจะมีไหมอาจจะมีโทรมาหาได้ครับแต่จะไม่โทรมาพูดว่าให้คุณต้องไปจ่ายภาษีแต่จะโทรมาสอบถามเรื่องอื่นสอบถามข้อมูลหรือติดต่อกันในประเด็นต่างๆเนี่ยอาจจะพอมีเป็นไปได้นะซึ่งหลายคนเนี่ยก็อาจจะไม่เคยเจอด้วยนั้นตรงนี้ทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้ดีก่อนแล้วเรามาดูกันต่อว่าแล้วสรรพากรเนี่ยเขาทำงานกันยังไงครับปกติการทำงานของสรรพากรนะครับเนื่องจากเป็นราชการครับถ้าเขามีข้อมูลการเสียภาษีไม่ถูกต้องของผู้เสียภาษีสิ่งที่เขาต้องทำก็คือตรวจสอบตรวจเช็คข้อมูลและมีหลักฐานในการติดต่อผู้เสียภาษีครับซึ่งหลักฐานในปัจจุบันที่เขาใช้กันนะก็คือเรื่องของจดหมายครับการติดต่อของสรรพากรนะครับโดยทั่วไปถ้าเป็นทางการจริงๆหรือมีประเด็นเรื่องภาษีจริงๆเนี่ยจะเป็นจดหมายหรือว่าหนังสือส่งตรงจากสรรพากรครับหนังสือที่ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับก็จะเป็นหนังสือฉบับหนึ่งครับที่มีตาครุฑนะครับพี่หนอมเคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้นะครับใครสนใจเนี่ยก็ไปดูเพิ่มเติมได้แล้วกันนะครับแต่ถ้าเล่าแบบไวๆก็จะเป็นหนังสือราชการเลยครับมีตราครุฑอยู่บนหัวเนาะแล้วก็มีเรื่องของเรียนเรื่องอะไรพวกนี้เราอธิบายมาทั้งหมดครับซึ่งปกติเนี่ยจดหมายนะครับจะต้องมีการนำส่งทางไปรษณีย์แล้วก็มีการยืนยันว่าได้รับจริงครับเวลารับจดหมายฉบับนี้มานะครับถ้ามันเป็นจริงเมื่อกี้ตาครุฑอาจจะยังไม่พอสิ่งที่เราจะเห็นจากจดหมายเนี่ยก็คือชื่อผู้ติดต่อครับหรือว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยจากคนที่ส่งมาว่าเขาเป็นใครนะครับโดยทั่วไปเนี่ยก็จะอยู่ที่มุมซ้ายล่างของหนังสือครับเราสามารถโทรไป สอบถามหรือว่าติดต่อเพิ่มเติมได้นะครับรวมถึงเรื่องที่ส่งมาถึงนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของการติดต่อสอบถามข้อมูลขอให้เข้าไปพบขอมาตรวจขออะไรแบบนี้นะครับซึ่งพวกนี้มันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบแต่โดยทั่วไปถ้าเป็นจดหมายแรกๆมาเขายังไม่ประเมินภาษีด้วยซ้ำเขามักจะติดต่อมาเชิญพบก่อนถามว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้นะครับการติดต่อกับผู้เสียภาษีครับในมุมของราชการเองก็ต้องมีระเบียบหรือมีแนวทางการติดต่อครับจะมาติดต่อมั่วๆจะมาให้ชำระภาษีโดยตรงเลยอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้สิ่งสำคัญคือเมื่อได้รับหนังสือแบบนี้นะครับถ้าเราได้รับให้โทรไปสอบถามที่มุมล่างซ้ายเมื่อกี้นะครับจะมีหน่วยงานเกี่ยวข้องอยู่แล้วก็อย่าลืมสำคัญมากๆเลยก็คือว่าลองเช็คให้ดีว่ามันเป็นเรื่องอะไรแบบไหนยังไงและในระหว่างนั้นครับเรายังมีเวลาที่จะต้องเตรียมเอกสารหรือว่าจัดการเพื่อจะไปพูดคุยกับสรรพากรอีกไม่ใช่ต้องจ่ายภาษีการที่เขาติดต่อมาเนี่ยมักจะเชิญไปหาเขาที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่ครับเพื่อให้มันมีการบันทึกถ้อยคำหรือว่ามีคำให้การต่างๆที่เขาต้องจดบันทึกกันไว้ครับดังนั้นไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยมันจะต้องมีระเบียบมีการจัดการเป็นแบบแผนประมาณนึงเนาะไม่ใช่แบบว่าเอ้ยมาจ่ายภาษีเลยมาทำอะไรเลยดังนั้นการทำงานของสรรพากรเขาก็จะมีขั้นตอนประมาณนี้ซึ่งบางทีก็ต้องบอกตรงว่าอาจจะล่าช้าอาจจะค่อยๆมาหรืออาจจะไม่ทันด้วยระเบียบและข้อจำกัดต่างๆทำให้เรื่องพวกนี้เนี่ยมันไม่สามารถมาไวไปไวและไม่สามารถมาเก็บภาษีหรืออะไรพวกนี้เราได้แบบเต็มที่ทันทีครับอันเนี้ยมันต้องมีระเบียบแบบแผนดังนั้นถ้าเกิดใครได้มาโดยระบบจริงๆเนี่ยจะรู้ว่ามันต้องมีขั้นตอนมีระยะเวลาการติดต่อการเข้าไปพบการจัดการเอกสารพวกนี้เต็มไปหมดเลยละครับอีกเรื่องนึงที่เป็นข้อสังเกตแล้วกันนะครับเรื่องของการจ่ายภาษีนะครับโดยปกติการจ่ายภาษีเนี่ยเราจะต้องมีการยื่นสิ่งที่เรียกว่าแบบแสดงรายการภาษีเสียก่อนครับถ้าไม่งั้นเนี่ยเราจะจ่ายไม่ได้ครับโดยปกติมันจะเป็นแบบนี้ครับถ้าเรามีประเด็นความผิดหรือต้องยื่นภาษีเพิ่มเติมเนี่ยเรามีหน้าที่ต้องนำส่งภาษีเนี่ยเราก็จะต้องไปยื่นผ่านทางสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาก็คือเอาแบบเนี่ยไปยื่นแล้วก็จ่ายชำระที่นั่นนะครับจะชำระเป็นเช็คเป็นอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่เรื่องแล้วกันแต่ว่าสุดท้ายมันต้องมีการจ่ายที่หน่วยงานครับไม่ใช่เป็นการโอนเข้าบัญชีหรือโหลดแอปอะไรทั้งนั้นเลยตรงเนี้ยไม่มีแน่ๆเดี๋ยวนี้เราก็สามารถยื่นภาษีเพิ่มเติมผ่านเน็ตได้แล้วนะครับใครที่ยื่นภาษีผ่านเว็บกรมสรรพากรก็จะรู้ว่าเราก็จะชำระเงินเสร็จเรียบร้อยในนั้นเลยไม่มีการโอนเงินไม่มีการโหลดแอปอะไรเพิ่มเติมแค่เข้าเว็บไซต์ของสรรพากรเท่านั้นครับซึ่งเว็บไซต์ของสรรพากรนะครับคือ www.rd.go.th มีที่เดียวเท่านั้นนะครับให้เราเข้านั้นใครมีเห็นเว็บอื่นเป็นแบบ RD G อะไรพวกนี้ที่มันปลอมขึ้นมาเนี่ยแปลว่าปลอมทั้งนั้นเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาทำหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยเพียงแต่ว่าถ้าเป็นเว็บสรรพากรจริงๆต้องเป็น www.rd.go.th ถ้าเป็นเว็บเนี้ยเราถึงสามารถไปยื่นภาษีได้นะครับอันนี้สำคัญมากๆแล้วก็เน้นย้ำอีกทีสรรพากรไม่มีให้เราโหลดแอปอะไรเพื่อไปจ่ายภาษีนะครับไม่มีโหลดเลยแอปเดียวที่มีเนี่ยพี่หนอมคุ้นเคยคือมันจะมีชื่อแอปที่ชื่อว่า RD Smart Tax ถ้าไป search ดูในพวก App Store หรือ Play Store เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่ามันเป็นแอปที่จะทำขึ้นโดยสรรพากรแต่ถ้าเป็นแอปอื่นไม่ใช่อย่าไปโหลดมั่วซั่วสิ่งสำคัญคือถ้าไม่รู้อะไรถ้าไม่แน่ใจแบบไหนนะครับไม่ว่าใครจะโทรมาบอกว่าเป็นสรรพากรให้ข้อมูลเราชัดเจนแค่ไหน สิ่งจำเป็นก็คือขอเข้าไปพบที่สำนักงานแล้วขอลงบันทึกต่างๆขอจดไว้ขอให้เขาบันทึกคำให้การของเราไว้ชัดเจนอันเนี้ยคือสิ่งที่ดีที่สุดอย่าพึ่งไปตกปากรับคำอย่าพึ่งไปชำระภาษีอย่าพึ่งไปโหลดแอปอย่าพึ่งให้ติดต่อใดๆเน้นย้ำอยู่2คำคือเอาหนังสือที่เป็นเอกสารมาและฉันจะไปพบเธอที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่เท่านั้นนี่คือสิ่งที่ทำให้เราหลุดพ้นหรือหลุดรอดจากการโดนมิจฉาชีพที่ปลอมตัวเป็นสรรพากรครับสุดท้ายท้ายสุดสิ่งหนึ่งที่เป็นประเด็นของเรื่องนี้นะครับเกิดจากอะไรนะครับถ้าให้พูดตรงๆก็คือว่าหลายคนเนี่ยไม่เคยติดต่อสรรพากรเลยหลายคนไม่มีความรู้เรื่องภาษีแล้วหลายคนเนี่ยก็ไม่เคยยื่นภาษีหรือว่าเสียภาษีให้ถูกต้องดังนั้นเวลาได้รับอะไรแบบนี้มาจะตกใจแล้วก็คิดว่าเฮ้ยมันต้องทำเพื่อให้ฉันหลุดรอดหรือปลอดภัยในมุมกลับกันครับสิ่งที่พี่หนอมอยากแนะนำคืออะไรนะครับก็คือการศึกษาหาความรู้เรื่องภาษีครับโดยตัวกฎหมายใช่ครับสรรพากรที่เรารู้จักกันเนี่ยครับเขามีอำนาจประเมินภาษีเราถ้าเกิดเราเสียหรือว่านำส่งไม่ถูกต้องแต่สิ่งที่เราควรทำครับหน้าที่การยื่นภาษีหรือการนำส่งภาษีทั้งหมดเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของเราครับการที่เราจะทำแบบนี้ได้เนี่ยมันแปลว่าเราต้องมีความรู้เรื่องภาษีการศึกษาเรื่องภาษีจึงเป็นเรื่องสำคัญมากๆทำให้เราเข้าใจแล้วก็ไม่กลัวกับสรรพากรที่ปลอมตัวมาครับหรือถ้าเอาจริงนะอันนี้พูดตรงๆเลยถ้ากลัวสรรพากรตัวปลอมเข้ามาให้ไปหาสรรพากรตัวจริงเลยแล้วบอกว่าอยากยื่นภาษีให้ถูกต้องบางทีแล้วสิ่งที่เราจะต้องเสียไปเนี่ยอาจจะน้อยกว่าสิ่งที่เราถูกมิจฉาชีพหลอกก็ได้ครับที่เล่ามาทั้งหมดนี้ไม่ได้ต้องการจะซ้ำเติมหรือบอกว่าเป็นประเด็นความผิดแต่อย่างใดนะครับเรื่องที่ไม่รู้เรื่องที่พลาดมันคือเรื่องที่ผ่านไปแล้วครับสิ่งที่เราทำได้คือระวังป้องกันแล้วก็หาความรู้เรื่องภาษีเพื่อที่จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อในภายหลังนั่นเองครับและนี่คือสร้างเสริมประสบการณ์ภาษีในตอนนี้ครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฮะฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กับพี่หนอมด้วยครับรวมถึงกดติดตาม TAXBugnoms ไว้ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ